โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้อย่างมีความสุข เชิดชูคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำรงชีวิต สวัสดีค่ะ ที่นี่โรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์ ตั้งแต่ปีการศึกษา 2560 นั้น โรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์ของเรา ก็ได้มีการพัฒนาการจัดการเรียนรู้โดยรูปแบบบูรณาการทั้ง 8 กลุ่มสาระ ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ด้วยกระบวนการ Active Learning ภายใต้หัวข้อ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ของดีห้วยทราย หลากหลายนวัตกรรม เลิศล้ำคุณภาพค่ะ
ในเรื่องของการบริหารจัดการนะคะของการสร้างอาชีพที่เกิดขึ้นในโรงเรียนนะคะที่เราได้เลือกข้าวไรซ์เบอร์รี่มาเป็นตัวหลักในการ กระบวนการการจัดการเรียนรู้เนี่ยนะคะก็เดิมเนี่ยมันมาจากในเรื่องของเรามีรายวิชาพระราชดำริมาก่อนนะคะซึ่งนักเรียนในระดับม.3 เนี่ยได้ปลูกข้าวอยู่ก่อนแล้วนะคะโรงเรียนก็ได้นำสิ่งที่โรงเรียนมีอยู่นะคะมาพัฒนาออกมาเป็นผลผลิตโดยการบูรณาการครบ 8 กลุ่มสาระนะคะ 8 กลุ่มสาระได้สร้างชิ้นงานขึ้นมาตามแนวของ GPAS นะคะ 5 step ค่ะแล้วก็ในการดำเนินกิจกรรมตัวนี้เราจะใช้กระบวนการของ PDCA นะคะเข้ามาเป็นกลไกสำคัญในการดำเนินงานเพื่อให้การขับเคลื่อนนะคะในเรื่องของการทำกิจกรรมกระบวนการ เรียนรู้แบบบูรณาการตัวนี้นะคะได้สามารถขับเคลื่อนไปได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
สุขใจไรซ์เบอร์รี่นะคะ กิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่น้องๆ จะได้เรียนรู้ความเป็นมาของข้าวไรซ์เบอร์รี่นั่นเองค่ะ ซึ่งจะได้มีการบูรณาการทั้ง 8 กลุ่มสาระเลยนะคะ ผ่านออกมาเป็นนวัตกรรมที่เรียกว่าปฏิทินภาพพลิกค่ะ ในการบูรณาการนะคะ น้องๆ ก็จะได้เรียนรู้ไปมากมายหลากหลายวิชาเลย ไม่ว่าจะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ที่จะได้เรียนรู้การเจริญเติบโตของข้าวนั่นเอง วิชาคณิตศาสตร์ที่น้องๆ จะได้เรียนรู้รูปทรงของข้าวนะคะ เพื่อเอาไปบูรณาการต่อในวิชาศิลปะ ที่จะไปแต่งแต้มสีสันวาดภาพระบายสีให้สวยงาม และการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องในการเขียนบทความ รวมไปถึงการหาคำศัพท์ต่างๆ ของวิชาภาษาอังกฤษด้วยค่ะ น้องๆม.2 นะคะ ก็จะได้ทำกิจกรรมมากมีสรรพคุณค่ะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่น้องๆนั้น จะได้เรียนรู้ในเรื่องของสรรพคุณต่างๆ ของข้าวไรซ์เบอร์รี่ผ่านการทำออกมาเป็นอีบุ๊กนั่นเองค่ะ ในการทำอีบุ๊กนี้นะคะ น้องๆ ชั้นม.2 ของเราก็จะต้องมีความรู้องค์ประกอบหลาย ๆ วิชาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิชาแรกเลย วิชาคอมพิวเตอร์ที่น้องๆ จะต้องมีความรู้ในเรื่องของคอมพิวเตอร์ เพื่อนำมาทำอีบุ๊กอันที่2นะคะก็จะเป็นในเรื่องของวิชาศิลปะนั่นเองค่ะ การทำอีบุ๊กให้น่าสนใจนั้นก็จะต้องใช้ศิลปะต้องมีความรู้เรื่องของศิลปะเข้ามา เพื่อจะช่วยดึงดูดให้ผู้อ่านนะคะสนใจมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการใช้หลักภาษาไทยด้วยค่ะ ที่จะทำยังไงที่จะทำให้ผู้อ่านนั้นสนใจไม่น่าเบื่อนั่นเองค่ะ สำหรับกิจกรรมของน้องๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ นั่นก็คือกิจกรรมลดต้นทุนด้วยวานไทยนะคะ กิจกรรมนี้นะคะน้องๆชั้นม.3 ก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของกระบวนการทำนาทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าตั้งแต่การไถดะไถแปลการเพาะต้นกล้ารวมไปถึงการดำนานะคะ วิชาการงานอาชีพที่น้องๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการเพาะปลูกพืชนะคะ การไถที่ต่างๆ หรือว่าการปรับหน้าดิน วิชาคณิตศาสตร์ก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของการคิดคำนวณหาพื้นที่การหาต้นทุนต่างๆ วิชาสังคมศึกษาน้องๆ ก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของวัฒนธรรมของคนไทยนั่นเองค่ะ สำหรับกิจกรรมที่น้องๆม.4 ได้ลงมือทำนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมที่มีชื่อว่านวัตกรรมข้าวไทยเลยค่ะ น้องๆม.4 ก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์ข้าวไรซ์เบอร์รี่ต่างๆนั่นเองค่ะ ซึ่งหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ดิฉันได้ไปแอบชิมมาแล้วนะคะ ก็คือน้ำนมข้าวไรซ์เบอร์รี่ขอบอกเลยค่ะว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับกิจกรรมของน้องๆม.4 นะคะ น้องๆ ก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของการทำน้ำนมข้าวเลยจากวิชาการงานนะคะ แล้วก็จะเรียนรู้คุณค่าของโภชนาการต่างๆ จากวิชาวิทยาศาสตร์และวิชาสุขศึกษา และในวิชาสังคมศึกษานะคะ น้องๆ ก็จะต้องเรียนรู้ในเรื่องของกฎหมายของผู้บริโภคนั่นเองค่ะ ว่าการทำ product ขึ้นมา หรือว่าการทำผลิตภัณฑ์อะไรขึ้นมานะ มีกฎหมายใดบ้างที่เกี่ยวข้องกับผู้บริโภคนะคะ เพื่อที่จะเรียนรู้และก็ป้องกันนั่นเองค่ะ กิจกรรมบรรจุภัณฑ์ล้ำหน้าทันสมัย กิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมของน้องชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นั่นเองค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ น้องๆก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของการออกแบบ product ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ว่าทำยังไงถึงผลิตภัณฑ์ของเราจะเป็นที่น่าสนใจ และสามารถออกไปสู่ตลาดได้นั่นเองค่ะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ น้องๆม.5 ก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับทักษะของกระบวนการศิลปะนะคะ ว่าจะทำยังไงให้รูปแบบของเรานั้นออกมาสวยงามแล้วก็น่าดึงดูดใจนะคะแล้วก็จะไปสานต่อในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นะคะ เพื่อมาสร้างให้มันยิ่งดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นวิชาคณิตศาสตร์ที่จะต้องหาคำนวณว่าบรรจุภัณฑ์ของเราขนาดไหนที่จะพอใส่แล้วก็จะไม่เกิดทำให้ต้นทุนของเรานั้นสูงมาก รวมไปถึงการใช้หลักภาษาต่างๆ ค่ะ ว่าจะต้องใช้ถ้อยคำใดที่จะทำให้ทุกคนที่เข้ามาดูผลิตภัณฑ์ของเรานั้นสนใจนั่นเองค่ะ สู่ตลาดไทยอย่างภาคภูมิง่ายๆเลยค่ะ ตามหัวข้อชื่อนั่นก็คือในเรื่องของการทำการตลาดการทำ marketing นั่นเองนะคะ ซึ่งม.6 นั้นก็จะมีการ คิดวิเคราะห์วางแผนในเรื่องของว่าจะทำยังไงให้ product หรือว่าผลิตภัณฑ์ข้าวไรซ์เบอร์รี่ของเรานั้น ออกไปสู่ตลาดนะคะ แล้วก็ทำรายได้กำไรให้กับเรานั่นเองค่ะ ซึ่งวิชาที่เราจะต้องมีองค์ความรู้มากๆ นั่นก็คือวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ที่ว่าเราจะมาคำนวณต้นทุนยังไง ให้เราได้กำไรและไม่ขาดทุนนะคะ ต่อมาก็จะเป็นวิชาในเรื่องของสังคมศึกษาที่ว่าด้วยเรื่องของเศรษฐศาสตร์สำหรับวิชาเทคโนโลยีนะคะ ก็ถือว่าเป็นวิชาอีกวิชาหนึ่งที่เราสามารถไปตีตลาดได้ ก็เพราะว่าตลาดออนไลน์ในปัจจุบันนี้นะคะ ถือว่ามีบทบาทสำคัญมากยิ่งขึ้นค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าเพียงแค่ข้าวไรซ์เบอร์รี่แค่นี้ ก็ทำให้พวกเรานั้นสามารถเรียนรู้และบูรณาการได้ทั้ง 8 กลุ่มสาระกันเลยทีเดียว สิ่งที่เราได้จากการทำกิจกรรมนี้นะคะ นั่นก็คือนักเรียนของเราก็ได้เรียนรู้อย่างมีความสุขสนุกสนาน และผลพลอยได้ที่ตามมา นั่นก็คือผลิตภัณฑ์จากข้าวไรซ์เบอร์รี่ของเรานั่นเองค่ะ